ครับผมอยู่กับผมครับพี่กดช่อง NNKChannel นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในช่วงช่างพี่กดนะวันนี้พี่กดมีการแก้ปัญหานะครับผมนี่คือชิ้นงานนะครับผม
ชิ้นงานอะไร
ผนังผนัง
ผนังนะครับผมที่แรกคือ
ผนังไม้ครับโดนปลวกกิน
ใช่อันนี้คือบ้านแม่พี่กดเองคือผนังเนี่ยถูกปลวกกินแล้วก็ เราจะมาทำอย่างนี้เดี๋ยวปลวกก็กินอีกคือวันนี้พี่กดจะทำการปูกระเบื้องเลยนะครับผมติดผนังนี่เลย นี่นะ นี่นะผม เป็นขนาด หกสิบเซนคูณหกสิบเซนนะครับผมของแผ่นใหญ่นะครับผมคือวันนี้จะใช้กระเบื้องปูแล้วก็จะใช้ปูนกาวในการปูก่อนอื่นนะครับผมนี่ขวดน้ำสำคัญเลยคือมันใช้สายยางราดให้ปูนมันฉ่ำน้ำไม่ได้นะครับผมเราจำเป็นต้องใช้ขวดน้ำเนี่ยขวดแล้วนี่เลยวิธีราดนะครับผม มันจะไม่เลอะด้วยนะครับผม นี่ราดไปทั่ว ปูนก็เป็นใช้ปูนกาวนะครับผมในการปูของนี้ นี่นะครับวางไปเลย
ถามจริง พี่โกดถามจริง ปูเป็นหรือเปล่า
ไม่เป็น
เอ้า ปูไม่เป็น เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าปูนจะช่วยอะไรพี่กดหรือเปล่านะคะสำหรับคนที่ปูไม่เป็น นะคะตอนนี้ก็ละเลงนะคะ มันต้องหนาประมาณไหนพี่กด
สามเซนครับ
ประมาณสามเซนเนาะ
ใช่ หลังจากที่เราใส่ปูนเสร็จแล้วนะครับเราจะทำการติดเข้าไปที่หน้างานเลยนะแบบนี้ นะครับ ก็ครับผมนี่คืออันนี้เราปูมาแล้วนะครับผมสองแผ่นนี่นะครับผมเดี๋ยวมันจะมีคิ้วมาปิดงานอีกรอบหนึ่งนะครับผมเพื่อความสวยงาม
อันนี้ปลวกก็ไม่กินนะครับ ถ้าทำแบบนี้นะครับ
ใช่ครับผม ใช่ แล้วก็อันนี้เราจะปูปูนไม่เท่ากันนะผมคือฝั่งนี้เราจะปูหนากว่าหน่อยนึงเพื่อเฉียงรับกับไม้โครงคิ้วนะครับผมที่อยู่ตรงนู้น ไปเดี๋ยวไปดูกันเลยครับไม่ครับ
นี่คืองาน Diy จริงๆเลยนะครับผม
งานแก้ไขครับ
ไม่มีใครทำนะครับ
นี่ครับผม นี่ลักษณะงานก็จะเป็นแบบนี้ครับฝั่งนี้จะสูงกว่าหน่อยนึง เพื่อหลบงานนะครับผมนี่เห็นไหม มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้
นี่ครับมันจะเนียนเนียนนะครับเนียน วาบหายวาบหายนะครับ
ครับผมนี่คืองานแก้ไขนะครับผมเดี๋ยวมันจะมีคิ้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาถ่ายตอนใส่คิ้วให้ดูด้วยนะครับผมคือ อันนี้คือ งบน้อยและสามารถแก้ไขได้เลยนะครับผมคือปลวกไม่ลามไปแล้วนะคือนี้เราใช้ยา
อันนี้ปวกปวกมันกินนะครับ
คือมันเป็นไม้ที่เนื้ออ่อน
ปวกมันกินเฉพาะข้างล่างนะครับไอ้ตัวนี้มันเป็นลายไม้สักมันก็ไม่กินนะครับแต่ว่า มันกินเฉพาะข้างล่างนี่นะครับ เราก็แก้ไขได้เป็นกระเบื้องเลยนะครับ
ใช่ครับผมปูเก็บงานให้เรียบร้อยนะผมก็นี่
ไม่ใช่งบน้อยนะครับคือว่าแม่พี่กดก็จะให้ทำเต็มแผงเนี่ยนะครับ แต่แต่แต่พี่กดนะครับ พี่กดไม่ค่อยว่างนะครับก็เลยทำแค่นี้ก่อนดูดูว่าจะสวยงามหรือเปล่าอะไรเนี่ยครับ เผลอๆอาจจะมีเต็มแผงนะครับผม
ใช่ครับผมก็อันนี้คือ สำหรับนะท่านใดนะผมที่ อยากจะแก้ไขนะที่เคยทำผนังบ้านแบบปลูกไม่อาจแบบนี้แบบผมเนี่ยแบบบ้านแม่ผมเนี่ย ก็สามารถแก้ไขได้นะผมเนี่ย คือ สามารถทำความสะอาดได้ง่ายด้วยนี่นะ
และและสวยงามด้วยครับ
ใช่ครับผมก็สำหรับท่านใดนะผมชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมไปช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะครับผมไปกดกระดิ่งในช่อง NNKChannel นะครับผมและก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย